ข่าวด่วนครับทุกคนส่องบรรยากาศน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อโจซ้อนุชพ่อเอกแม่หน่อยทำบุญที่บ้านหนองคูกันครับล่าสุดวันนี้นะครับหลายคนคงได้เห็นบรรยากาศในไลฟ์นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและพ่อโจเนี่ยเข้าไปกราบนะครับ เจ้าอาวาสนะทุกคนแล้วก็เข้าไปนะครับทำบุญนะครับแล้วก็ตีคล้องด้วยครับทุกคนอวยพรให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยดังๆปังๆร้อยล้านพันล้านนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะครับก็มีพ่ออาชิตะนะพ่อเอกนะครับแม่หน่อยนะครับพ่อฮักแม่ฮักบุรีรัมย์ก็ไปครับวันนี้มีซ้อนุชนะครับบอสโจนะครับพ่อเสี่ยนนท์แม่บีก็ไปนะครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆนะซึ่งพ่อโจเนี่ยวันนี้ก็ได้มีการไปที่บ้านลูกสาวด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะไปอ่าไปเซอร์ไพรส์ด้วยนะเออวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักครับที่ครอบครัวนี้เนาะเขาชอบทำบุญกันอยู่แล้วนะครับทุกคนถ้าชวนไปวัดเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ปฏิเสธแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนเนาะขอชื่นชมจริงๆนะสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้ครับเข้าวัดทำบุญ นี่คือชีวิตจิตใจของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะคือเล่นแสดงมาดึกขนาดไหน ได้นอนแค่ไหนอุ๋งอิ๋งก็จะตื่นเช้าไปทำบุญกับแม่หน่อยพ่อเอกอยู่เสมอครับทุกคนหลายคนคงได้เห็นแล้วนะครับซึ่งเป็นคนมีระเบียบวินัยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในการทำงานหรือว่าในการแยกแยะเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องสิ่งที่ต้องจะทำต่างๆเด็กผู้หญิงคนนี้นี่แหละครับทุกคนแฟนคลับถึงรักน้องนะทุกคนทำบุญก็คือทำบุญนะครับเนาะแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนด้วยไม่ว่าจะเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าคนที่ด้อยโอกาสกว่าน้องหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงต่างๆอุ๋งอิ๋งคือใจบุญมากๆนะครับทุกคนเนาะสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้และเชื่อว่า น้องเนี่ยอยากให้ทุกคนจริงๆภายในวงเนาะอยากให้ทุกคนมีอยากให้ทุกคนได้อยากให้ทุกคนมีมาลัยรางวัลน้ำใจเหมือนที่น้องได้ทุกคืนนะครับเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งก็อยากให้ทุกคนเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับทุกคนก็ นะเด็กผู้หญิงคนนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่เหมือนเด็กปกติทั่วไปเราเนี่ยวัยเท่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนั้นเนี่ยส่วนตัวอุ้มอิ่มเองนะยังไม่รู้จักเข้าวัดเลยครับทุกคนเราก็จะไปเล่นกับเพื่อนๆเนาะเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยสำคัญกว่าการไปวัดนะสำหรับอุ้มอิ่มนะครับแต่พอเรามาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นแบบนี้หรอใช่ไหมครับทุกคนก็เลยทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยรักรักแล้วก็เอ็นดูน้องนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยวันนี้ทางด้านเสี่ยนนท์ก็ได้มีการตีฆ้องกันแบบปั้งปั้งก้องกังวานมากๆเลยนะครับก็ขอให้ดังๆปังๆเนาะวันนี้พ่อการชัยเนี่ยก็เหมารอบภาพยนตร์ไปแล้วหนึ่งรอบ ประมาณ สามหมื่น บาทเลยนะทุกคนเนาะแล้วก็ทางด้านเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เนี่ยก็มีการเหมานะครับเหมารอบเหมือนกันครับทุกคนก็เป็นสองรอบนะ และเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะน่าติดตามมากๆนะครับก็ขอให้ดังๆปังๆเปรี้ยงๆนะครับเนาะสมสมที่บอสโจตั้งใจจริงๆครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าการตั้งใจเนี่ยอุ้มอิ้มคิดว่าไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับไม่สูญเปล่าไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับ แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้นะอย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสบอกนะครับว่าชอบทำบุญเข้าวัดและวันนี้อุ้มอิ้มลงข่าวไปก็คือมี เอฟ ซี แฟนคลับเนาะเป็นแก๊งวินมอไซค์ครับสิบกว่าคันกันเลยทีเดียวเนาะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ติดป้ายแบบใหญ่มากๆเลยครับทุกคนเนาะวันนี้อ่ะคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับนะซึ่ง คุณลุงท่านนี้ครับทุกคนก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งมานานมากแล้วนะครับแล้วก็ติดตามน้องเนี่ยมาตั้งแต่โอ้โหอุ๋งอิ๋งยังไม่ได้ปังขนาดนี้นะครับอยู่ที่หมู่บ้านไทยประกันอำเภอเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับวินธิดาแมนชั่นนี่ใกล้ผมเลยคนสกลนครเนี่ยนะครับทุกคนเนาะซึ่ง คือนี่แหละทุกคนคนที่รักอุ๋งอิ๋งจริงๆเขามีน้ำใจนะครับเนาะเขาก็รักน้องแล้วก็เนี่ยถ้าเขาติดน้องหรือว่าดูน้องทุกคลิปหรือว่าทำให้ชีวิตของคุณพ่อท่านนี้ดีขึ้นนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับทุกคนเนาะเขาก็เนี่ยประกาศเลยว่านั่งฟรีทุกระยะทางโอ้โหสุดยอดมากแล้วก็คลิปแรกที่อุ้มอิ้มลงไปเนี่ยอุ้มอิ้มไม่ได้บอกระบุเนาะว่าอยู่ที่ไหนนะครับเนาะ นะครับบางคนก็บอกว่านั่งฟรีแต่ก็จะให้ทิปนี่นั่งฟรีแต่ก็จะจ่ายเหมือนเดิมนะบางคนก็บอกว่าถ้าถ้าไปเจอวินมอไซค์นะครับนะ อ่ะเนี่ยนะครับทุกคนเนาะคนก็มาคอมเมนต์กันเยอะเลยครับทุกคนก็โอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งอยู่ทุกพื้นที่จริงๆนะครับ แล้วเขาก็รักแล้วก็เนาะศรัทธาในตัวน้องนะครับแล้วก็มีหลายๆท่านนะครับที่ เป็นแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีข่าวแว่วๆมาด้วยนะว่าอ่าเต็นท์รถที่หนึ่งจะให้ออกรถฟรีถ้าเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เจ้าของเต็นท์รถบอกว่าออกรถฟรีถ้าเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งไม่ต้องวางเงินดาวเออปังไหมล่ะอันนี้คือมาคอมเมนต์ นะครับมาคอมเมนต์ที่ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะ นะครับก็เดี๋ยวก็น่าจะมีนะครับทุกคนเนาะพออุ้มอิ่มลงข่าวนี้ไปแล้วเนี่ย บางคนอ่านแล้วก็เขาก็มาเมนต์ว่าพี่อุ้มอิ่มเตรียมรายงานข่าวด่วนเลยนะครับทุกคนคือการดาวน์รถฟรีเป็นยังไงก็คือก็ดีนะไม่ต้องไม่ต้องผ่อนขอแค่มีเครดิตคุณผ่านใช่ไหมครับถ้าเป็น เอฟ ซี เฉพาะด้วยนะเฉพาะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงแต่ว่าถ้าเป็นท่านอื่นเนี่ยก็อาจจะได้ดาว นะครับถ้าเป็นท่านอื่นก็อาจจะได้ดาวนะครับเนาะ ก็เป็นการโปรโมท เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเต็นท์รถไปด้วยเลยแต่ว่าอุ้มอิ่มขออนุญาต ไม่ได้เอารูปมาก็แล้วกันเพราะว่าหนึ่งเลยเดี๋ยวมันจะจะเป็นการโปรโมทแต่อันนี้คือฟรีไงอ่ะอันนี้คือวินมอเตอร์ไซค์เขาให้นั่งฟรีไงครับทุกคนเนาะ ของแท้ไม่พูดเยอะนี่ นะครับแฟนคลับก็มาคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องมีไลฟ์ด้วย นะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งมีไลฟ์ด้วยนะครับก็ประมาณกี่ทุ่มมายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สี่ทุ่มเนาะก็เข้าไปให้กำลังใจน้องได้ นะครับ ที่แอปพลิเคชัน TikTok นะครับอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง เนาะไปติดตามกันได้เลยนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยก็แล้วกันนะครับอย่าลืมนะทุกคนใครที่ แวะไปนะครับ นะครับที่ปั๊มเอ้ยไม่ใช่ที่ปั๊มดิที่วินมอไซค์เนี้ยก็สามารถเข้าไปทักทายได้เนาะใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจริงๆอ่ะ นะครับที่หมู่บ้านไทยประกันอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับวินมอไซค์ที่ดาวแมนชั่นนี่นะครับใครที่อยู่ใกล้เนาะก็ไปอุดไปอุดหนุนได้นะครับคือจริงๆแล้วอ่ะเชื่อว่าไม่มีใครหรอกกล้านั่งฟรีอาจจะนั่งฟรีก็ได้แต่ว่าน้องก็ต้องมีน้ำใจให้แหละใช่ไหมทุกคนเนาะ นะ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้มิมข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนครับ